สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel นะคะ วันนี้แม่วีจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆสำหรับดอกตูมๆนะคะ ดอกตูมๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ ที่กำลังตูมแล้วก็จะบานนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่วีจะมาเร่งนะคะ เร่งดอกตูมๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆให้บานนะคะ ให้บานสะพรั่งนะคะ ในพริบตาเลยค่ะเพื่อนๆนี่เร่งดอกเร่งผลนะคะสำหรับดอกตูมแบบนี้นะคะเราก็อยากเห็นนะคะ ดอกบานๆสวยๆงามๆนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้แม่วีจะใช้สูตรบำรุงสูตรปุ๋ยบำรุงนะคะ เพื่อเร่งให้นี่คุณนายตื่นสายนะคะ บานออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆบานสะพรั่งเลยค่ะเพื่อนๆและสำหรับกระถางนี้นะคะเพื่อนๆดูสีสันสดสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็มีดอกตูมเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆวันนี้มาบำรุงนะคะ เร่งดอกตูมๆนะคะ ให้บานสะพรั่งนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆสังเกตนะคะ มีต้นบอนสีด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่วีปลูกรวมไว้นะคะ ที่แม่วีทำคลิปไว้นะคะเพื่อนๆก็ปลูกรวมกับต้นบอนสีนะคะเพื่อนๆใช้กระถางเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้แม่วีก็จะมาใช้สูตรไหนบำรุงนะคะ ให้ดอกตูมนะคะ กลายเป็นดอกบานนะคะเพื่อนๆใช้สูตรไหนนะคะ เราไปเริ่มทำเลยค่ะเพื่อนๆ และสิ่งที่แม่วีจะต้องเตรียมนะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะใช้เป็นกล้วยนะคะ กล้วยสุกค่ะเพื่อนๆกล้วยสุกดำๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ กล้วยสุกก็จะมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆนะคะ ช่วยบำรุงให้คุณนายตื่นสายนะคะ มีใบและลำต้นที่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆและมีดอกที่ใหญ่สีสวยนะคะ และช่วยกระตุ้นนะคะ ให้ออกดอกเร็วด้วยนะคะเพื่อนๆต่อไปแม่วีก็จะใช้เป็นฮอร์โมนนมสดนะคะฮอร์โมนนมสดก็ช่วยบำรุงต้นบำรุงดอกนะคะ ให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เร่งดอกเร่งผลนะคะ เร่งการเจริญเติบโตให้งามไวนะคะบำรุงให้ขั้วดอกเหนียวไม่หลุดร่วงง่ายนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะเป็น จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นไม้นะคะ ต้นไม้แข็งแรงสวยงามนะคะเพื่อนๆ แล้วแม่วีก็จะใช้เป็นน้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะเพื่อน จากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกเลยเนาะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะแม่วีก็จะปอกกล้วยนะคะ ปอกกล้วยแบบนี้นะคะ ใส่ ไปในเครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆ กล้วยนี่ก็ประมาณ 3-4 ลูกนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเยอะก็ตามปริมาณ ต้นไม้ของเราได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วแม่วีก็จะนำไปปั่นนะคะ สำหรับเปลือกกล้วยนะคะเพื่อนๆแม่วีก็จะนำไปบำรุงโรยรอบๆโคนต้นนะคะเพื่อนๆ และแม่วีก็จะเติมน้ำนิดนึงนะคะเพื่อความคล่องความสะดวกนะคะในการปั่นนะคะเพื่อนๆ จากนั้นให้เพื่อนๆปั่นเลยนะคะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อน หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราปั่นเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนำมาผสมกับน้ำเปล่าเลยนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ เมื่อเราคนแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆนำฮอร์โมนนมสดนะคะผสมลงไปด้วยนะคะเพื่อนๆ4ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆ5ช้อนโต๊ะเลยนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะคนผสมให้เข้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำไปบำรุงนะคะต้นคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้นะคะบำรุงให้ดอกตูมๆนะคะบานสะพรั่งเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับเปลือกกล้วยนะคะเพื่อนๆตัดเป็นชิ้นๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็นำไปโรยนะคะรอบๆนะคะต้นคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆตัดเป็นชิ้นแบบนี้เลยค่ะ เป็นปุ๋ยอย่างดีนะคะสำหรับเปลือกกล้วยนะคะ ปุ๋ยบำรุงนะคะเพื่อให้เจริญเติบโตเร็วแข็งแรงนะคะเพื่อนๆแบบนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้เราก็นำไปโรยนะคะรอบๆนะคะโคนต้นเลยค่ะเพื่อนๆและสำหรับปุ๋ยน้ำนะคะเราก็นำไปบำรุง ราดรดเลยค่ะเพื่อน หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำปุ๋ยนะคะนำเปลือกกล้วยนะคะเพื่อนๆเปลือกกล้วยแบบนี้นะคะเราก็โรยนะคะ รอบๆนะคะนี่เลยจะเปิดเลยค่ะเพื่อนๆ โรยรอบๆเลยนะคะบำรุงนะคะต้นคุณนายตื่นสายนะคะเร่งการเติบโตเลยค่ะเพื่อนๆ เมื่อเรานำเปลือกกล้วยนะคะบำรุงแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็นำปุ๋ยน้ำของเราเลยค่ะบำรุงด้วยนะคะเพื่อนๆ บำรุงเลยนี่ค่ะเพื่อน ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะเพื่อนๆ ดอกคุณนายตื่นสายของเรานะคะที่ตูมๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ จะบานสะพรั่งนะคะในพริบตาเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยจ้า นี่ดอกตูมๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ สูตรนี้เร่งการเจริญเติบโตนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะเพื่อนๆ เร่งดอกตูมๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆให้บานเลยค่ะ เราก็ใช้รากรุดเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย บำรุงอาทิตย์ละ1 ครั้งนะคะเพื่อนๆ สำหรับกระถางนี้นะคะเพื่อนๆเราก็บำรุงได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เร่งดอกนะคะเร่งดอกตูมๆนะคะเพื่อนๆเพื่อให้จะได้บานสะพรั่งเลยค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนี่ดอกตูมเยอะนะคะเราก็บำรุงนะคะนี่ดอกบานๆเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆสวยงามด้วยนะคะสีสันสดสวยเลยค่ะเพื่อนๆ และสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองนำมาไปบำรุงนะคะคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆดอกตูมๆของเรานะคะก็จะได้บานสะพรั่งแบบนี้เลยจ้า นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ดอกสวยดอกงามนะคะสีสันสดสวยเลยค่ะเพื่อน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปแม่วีจนจบนะคะเพื่อนๆถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ